โรงเรียนชลประทานวิทยา แผนกปฐมวัย สวัสดีค่ะ เย้
น้องน้ำมนต์ค่ะ
น้องลีโอครับ พวกเราจะพาไปชมห้องกิจกรรมพิเศษของแผนกปฐมวัยครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย ห้องคอมพิวเตอร์เป็นแหล่งเรียนรู้ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ชีวิต ห้องนาฏศิลป์ส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสม มีความสุข ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกาย ฝึกคิดจินตนาการ ห้อง Library Room ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในด้านการอ่าน มีความรู้ทางภาษา สนใจในการอ่านหนังสือ ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน
ห้อง Playground Room ส่งเสริมให้เด็กได้ออกกำลังกาย ผ่านการเล่นห้องบอล เสริมพัฒนาการ การเข้าสังคม การแบ่งปันและรอคอย ห้อง Kiddie Room เป็นห้องเรียนพิเศษ สร้างประสบการณ์แบบ Active Learning มุ่งเน้นเป้าหมาย สาม ข้อ คิด ทำ แก้ ด้วยตนเอง ห้อง Kitchen Room ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ประสบการณ์ตรงการทำอาหาร ช่วยให้เด็กรู้จักวางแผน และลงมือปฏิบัติจริง
เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบห้องไหนกันบ้างเอ่ย
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย